Gentlemen Profile จิมมี่ เฮนดริก จิมมี่ เฮนดริกนะครับ หรือชื่อเดิมว่าเจมส์ มาเชล เฮนดริกนะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ ปีพุทธศักราช สองสี่แปดห้า ครับ ที่เมืองซีแอตเทิล รัฐวอชิงตันครับ โดยที่พ่อแม่ของเขานะครับ เลิกกันเมื่อตอนเขาอายุเก้าขวบนะครับ จากนั้นครับแม่ของเขาก็เสียชีวิต ทำให้เขาต้องไปอยู่กับยายผู้มีเชื้อสายเผ่าอินเดียนนะครับ เชโรกี ตอนอายุ สิบห้า ปีครับ โดยพ่อของเขาซื้อกีตาร์ให้ จากนั้นเขาก็ตั้งวงกับเพื่อนๆครับ ก่อนจะเป็นทหารรับใช้ชาติอยู่หนึ่งปีครับ และตัดสินใจลาออกครับดีทางด้านดนตรีครับ และออกทัวร์คอนเสิร์ตไปทั่วอเมริกา ในปี สองห้าศูนย์เก้า นะครับ เขาได้ตั้งวง The Jimi Hendrix Experience ออกอัลบั้มแรกในปี สองห้าหนึ่งศูนย์ ครับ คือ Are You Experience ครับ ในปีเดียวกันเขาประสบความสำเร็จจนโด่งดังไปทั่วโลกทันทีหลังขึ้นเวที Monterey International Pop Festival ครับ ช่วงปลายปีก็ปล่อยอัลบั้มที่สอง นั่นคือ Aces Bold as Love นะครับ ก่อนที่จะออกอัลบั้มที่สามครับ ในเดือนตุลาคมปีถัดมาโดยใช้ชื่อว่า Electric Ladyland ครับ เดือนมิถุนายนปี สองห้าหนึ่งสอง ครับ วงนี้ก็ต้องปิดตัวลงนะครับ อีกสองเดือนต่อมาครับ เฮนดริกก็ตั้งวงใหม่ครับ แต่ก็เล่นคอนเสิร์ตได้ไม่กี่ครั้งก็ต้องยุบวงอีกนะครับ โดยที่เขาเปิดสตูดิโอบันทึกเสียงของตัวเองในชื่อ Electric Lady Studio ครับ ในนครนิวยอร์กเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ พศ สองห้าหนึ่งสาม ครับ จากนั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ครับ เขาก็เดินทางไปที่กรุงลอนดอน และได้แต่งเพลงสุดท้ายนั่นคือ The Story of Life ครับ ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน บ่ายวันรุ่งขึ้นครับ ทั่วโลกก็ต้องตกตะลึงหลังทราบข่าวสารการเสียชีวิตของราชากีตาร์จิมมี่เฮนดริกครับ เนื่องจากกินยานอนหลับผสมไวน์ครับ สำเนียงกีตาร์ไฟฟ้าของเฮนดริกนั้นได้รับการยกย่องว่าสุดยอดครับ แนวดนตรีของเขาเป็นร็อกที่หลากหลาย มีกลิ่นอายของบลูส์ แจ๊ส พังก์ และฮาร์ดร็อกครับ ลีลาการเล่นโดดเด่นไม่เหมือนใคร ใช้เอฟเฟกต์สร้างเสียงแปลกใหม่ บางครั้งก็ใช้ฟันเล่นครับ เฮนดริกเป็นคนถนัดซ้ายครับ แต่กีตาร์ Fender Stratocaster ของเขานะครับ เป็นสำหรับมือขวาเล่นครับ โดยหันกลับด้านครับ เฮนดริกนับเป็นมือกีตาร์ที่มีอิทธิพลมากคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ดนตรีร็อกเลยทีเดียวครับ ตอนเขาเสียชีวิตครับ แฟนเพลงต่างกล่าวกันว่านะครับ ปีศาจกลับมารับตัวเขาไปแล้วนะครับ เอาละครับ ใครที่เป็นแฟนกีตาร์แฟนเพลงนะครับ ที่ยังระลึกถึงจิมมี่เฮนดริกสุดยอดมือกีตาร์ตลอดกาลนะครับ ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้นะครับ วิถีสุภาพบุรุษ เพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง กดไลค์ไว้เลย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ